จากคลิปที่สองนะครับ วันนี้ก็ ต่อจากคลิปแรกก็มาจากคลิปที่สอง
วันนี้เราก็จะไม่มี ไม่มี
ตอนนี้บ้านที่สองยังไม่เสร็จนะครับเพราะบ้านหลังแรกเขาก็เป็นนายพรานนะครับ แย่งของคนอื่นไปทั่วนะครับ ตอนนี้ก็เจอนายพรานบุกรุกพื้นที่ไปบางส่วน
เฮ้ยในพันอะไรในพันอะไร
ก็ก็เลยก็ต้องมาอาศัยความเป็นกระดาษนี่เพื่อ
ส่วน อาศัยความเป็นส่วนตัว
อืมรถคันนี้ก็อย่างเดิมครับ อี พี แรกที่ผมบอกว่า
พี่โบหยิบตัวนี้ตรงกระป๋องให้หน่อย
อ่าเอาไปไปหยิบไม้หนีบก่อนนะครับ
อันเดียวอันเดียว
นี่ครับ ดูกล่องไม้หนีบนะครับ DIY โคตรๆนะครับ เลือกเอาเลยฮะเอาอันไหนฮะ
เออเอาอันเดียว เฮ้ยมานี่มานี่
นี่ครับ กางเกงในไม่ต้องไปดูครับแต่ผมเบลอร์ให้หมดเลยพวกนี้ ไม่ดีนะไม่ดูไม่ดู ติดลิขสิทธิ์นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เยี่ยไหมไม่ได้เลย ได้ยังไม่รู้
ได้แล้ว
มาอีกอันนึง
ติดเดี๋ยวติดให้ดีกว่าวะ
เล็กเล็ก ฮะ
อันอันนี้อันนึงติดให้ดีกว่าวะ
เฮ้ยมันติดข้างในไง
วางก่อนนะ มันติดข้างในมันติดได้เหรอ
เนี่ย
เออติดก็ติดไป
อีกอันนึง
นี่ครับ
เนี่ยจะล้วงยังไงวะสัตว์
แต่ก็ล้วงได้นะฮะ
อันเนี้ยติดยากแน่ ต้องติดอยู่กับเปียก
ตอนนี้เป็นเวลา สองโมงแล้วนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
ต่อต่อจาก part ที่แล้วนะครับ
เอ๊ะ บ้านประลองมาได้เหรอ
บ้านนี้ก็ใหญ่นะครับใหญ่กว่าบ้านหลังนี้อีกนะฮะตอนแรกก็มีช่องนี้
โอ้ย เสร็จแล้วอยู่
เออ แล้วแล้วมันจะตั้งยังไง
แกก็ไม่รู้ว่าหลังคาน่าจะไม่เอา
หลังคามันทำได้นะถ้าแต่มันมาต่อมาเสมอกันอะ
อ่า
นี่นะครับบ้านหลังนี้เขาเสร็จแล้วนะครับเขาสามารถโผล่มาดูได้นะ part สองนะครับอันนี้ รถคันนี้แล้วมันมีขยะอยู่ข้างใต้นะไม่ต้องไปดูมันหรอกมันสกปรกนะ มึงดูสีครับบริษัทสีถ้าเห็นก็ติดต่อมาเพื่อขอมาให้สีพ่นรถคันนี้ได้ เอ้ กูนี่ขอสปอนเซอร์ตั้งแต่ยังไม่ไม่มีผู้ติดตามอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวซ่อมมันก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันโดนทุบ
เราก็จะไม่มีทางออกแล้วนะจ๊ะ
พอ
สวัสดีท่านผู้ชม
ก่อนสามโมงเก็บเลยนะ
ที่มาชมคลิปพี่โอ ขอขอบใจ
ก่อนสามโมงรีบเก็บนะเดี๋ยวบ้านคุณจะไม่เหลือ
<laughs>
ใครที่มาชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ นี่ เขียนซ่อมแล้ววะ บริษัทสี่ก็อืมนั่นแหละ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่บูหยิบไปไหนลูก
เฮ้ย
อันนี้เขาเรียกว่าบ้านบอลนะ เอาบอลมาทับนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกล้องมันอาจจะสั่นๆนะครับผมผมขาตั้งกล้องผมมันพังนะครับมันจะมันมีปัญหา
พี่บูมีขาตั้งกล้องด้วย
มันพังอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อใหม่
พี่บู
แล้วใครเอาไปเกี่ยววะ วันนั้นมันไม่ติดอย่างนี้นะแป๊บนึง เมื่อกี้ตัดไปตอนที่ผมแกะออกนะครับ มันมันค่อนข้างยากนะฮะ หลังบ้าน part สองก็จะดูวุ่นๆหน่อยนะครับเพราะบ้านหลังที่สองมันยังไม่เสร็จนะครับมันทำมันลำบากนะครับ ตอนนี้
เออ โอ้
บ้านหลังแรกเขาอยู่แบบนายพรานเลยครับ
แต่ว่านะ บ้านเต็มอะมันเล็กกว่าบ้านเกดอีกมั้ง
ใช่ไงก็มึงเล่นมึงเล่นมึงเล่นไปปิดอยู่งั้นอ่ะมันก็เลยทึบอ่ะ นะครับ
อืม
นี่ครับคนฉลาดนะครับ
เกดบ้านหรือกองขยะ
มันก็ทำเหมือนบ้านนั่นแหละมึงจะไปจริงจังอะไรมันมาก
เออจริงจังเลยมันมากอืมไม่ใช่บ้านของจริงสักหน่อยเนาะ
บ้านจริงบ้านจริงมันสวยกว่าบ้านเราเยอะ
เกดรู้เรื่องทำแบบไหนอะ
บ้านจริงเป็นบ้านปูนนะเว้ย
มันไม่ใช่บ้านกองกระดาษแบบนี้นะเว้ย
บ้านจริงมันเป็นบ้านปูนนะครับถ้าใครอยากเห็นเม้นต์มาได้นะครับ
เฟรมจะทำหลังคาเพื่ออะไรวะบ้านบ้านเฟรมก็มีหลังคาแล้ว
กูก็ว่างั้นแหละ คนดูคงจะคอมเมนต์ถามว่าพี่ทำหลังไม่พวกมึงจะทำหลังคาเพื่ออะไรนะฮะ
เออมึงแม่เอาเสื่อไม่ปูนลง
กราบขออภัยครับคำหยาบเยอะนะครับคลิปแรกก็ขออภัยด้วยใครใครดูคลิปแรกจนจบก็น่าจะเห็นคลิปนี้อัพไปแล้วนะครับช่วงนี้ผมทำคลิปเกมอยู่นะครับให้จบเกมก่อนแล้วผมจะอัพคลิปนี้ลงนะฮะไม่ลงไม่เกมไม่เกมไม่เสร็จก็ไม่ลงคลิปนี้นะครับไม่รู้จะลงมาไหนเลย คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ อ่า
สามสี่รอบ
สี่กุมภาพันธ์นะครับน่าจะลงวันที่ หกหรือเจ็ดกุมภานะครับ หลายคนถามว่ามึงเวลาไปทำเหี้ยอะไรอยู่ก็นั่นแหละครับมีคลิปต่ออยู่นะฮะ เสร็จแล้วครับบ้านหลังที่สองครับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับ